สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เดี๋ยวเช้าวันนี้เราจะดำเนินการใส่จุลินทรีย์ผงแล้วก็รดน้ำหมักหรือพ่นน้ำหมักให้กับทุเรียนต้นนี้นะครับ วิธีการใช้จุลินทรีย์ผงนะครับอันดับแรกเราก็หว่านไปที่โคนต้นนะครับ ที่เหลือเราก็หว่านไปให้ทั่วแล้วหลังจากนั้นจึงใช้บรรดาพวกน้ำหมักต่างๆนี่ผสมรส พ่นรดราดตามไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำหมัก ที่เราทำเป็นน้ำหมักรวมแปดเซียนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประโยชน์มากมายครับจุลินทรีย์เหล่านี้ในแง่ของเกษตรอินทรีย์เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นชีวพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับ ก็จะทำให้ระบบการเจริญเติบโตของรากระบบการเจริญเติบโตของยอดและต้นนั้นพัฒนาการไปตามลำดับได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับทุเรียนต้นนี้เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับเราปลูกเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมหกเจ็ดที่ผ่านมานี่กรกฎาสิงหา กันยาตุลาสามเดือนกว่าแล้วครับขณะนี้ต้นนี้เขาสูงอพอสมควรแล้วก็เขาแตกยอดออกมาแล้วหนึ่งชุดส่วนต้นนี้จะเป็นทุเรียนบ้านนะครับที่เราปลูกไว้เพื่อที่จะทำการเสริมขานะครับแต่ว่าทุเรียนบ้านตัวนี้เขาโตแล้วเดี๋ยวเราจะ หาโอกาสหาเวลาในการที่จะเสริมขาเข้าไป ถ้าหากว่าสูงแบบนี้แล้วนะครับเราสามารถตัดตรงนี้เพื่อที่จะเอากิ่งตรงนี้ไปเสริมได้หรือเราจะตัดตรงนี้แล้วก็ รอให้เขางอกขึ้นมาจึงเอาไปทาบใส่ต้นนั้นได้ เราปลูก สองสาม ต้นไว้เผื่อเลือกนะครับ วิธีการแบบนี้มันก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่ถ้าต้นใดต้นหนึ่งชำรุดไปหรือไปไม่รอดเนี่ยเราก็สามารถเสียบข้างหรือเสียบยอดกับต้นทุเรียนบ้านต่อไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น นะครับในห่วงต่อไปนี้มันจะเป็นช่วงที่มี แสงแดดเยอะโอกาสที่เขาจะเจริญพัฒนานั้นค่อนข้างที่จะดีเราก็ส่งเสริมไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องการให้น้ำนะครับในฤดูหนาวฤดูแล้งนี่เราให้น้ำเป็นวงกว้างไว้เลยที่บึงกาฬเนี่ยเราเริ่มให้น้ำมาตั้งแต่โน่นแหละครับ ต้นเดือนธันวาคมเป็นต้นมาเราให้น้ำเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับอย่าได้ขาดนะครับเพราะว่าเรื่องการห่มดินนี่สำคัญถ้าเป็นทุเรียนเล็กนี่เราเอาหญ้าเอาฟางเอาอะไรมาห่มดินไว้มันก็จะทำให้ต้นทุเรียนนั้นระบบรากของเขานั้นไม่กระทบนะครับเมื่อรากไม่กระทบใบก็จะไม่กระทบมันก็จะเจริญเติบโตไปในลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่าขาดน้ำนะครับ สำหรับการให้น้ำให้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นได้ทั้งสองขึ้นอยู่กับเราสะดวกเวลาไหนเราก็ใส่ไปนะครับบำรุงไปทำไปนะครับส่วนเรื่องการบำรุงดูแลรักษาทางระบบยอดระบบใบเล็กที่แตกออกมาใหม่เนี่ยศัตรูช่วงนี้ก็ยังคงเป็นเพลี้ยจักจั่นอยู่นะครับโอเคนะครับ อนอกจากเพลี้ยจักจั่นก็แมลงปีกแข็งแมงจีนูนอะไรต่างๆพ่นป้องกันไว้เลยโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ